สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้มาพบจะเจอกันเหมือนเดิมนะครับ อีกครั้งกับผม watraachsiih นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่เจ็ดสองห้านะครับนะเจ็ดร้อย ยี่สิบห้าแล้วก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะชมและชอบสนใจองค์ไหนทักทายสอบถามราคามานะครับราคาแบ่งปันนะพี่นะดูให้ชอบถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับนะ ราคาแบ่งปันนะครับนะก็ราคาไม่ได้ขายราคาประกันนะครับดูให้ชอบก่อนประการแรกนะครับนะ ถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับนะฝากกดติดตามด้วยนะพี่ๆนะก็มาพบจะเจอกันเป็นประจำก็ตามสโลแกนเลยเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตเริ่มกันกับสายเครื่องรางนะพี่ๆนะวันนี้ นะครับ ชิ้นแรกนะครับนะ ได้มาคู่กันนะพี่ๆนะองค์นี้นะครับนะเป็นประหลัดขิกนะครับนะ นะครับ เนี่ยออกวัดสัตหีบนะพี่ๆนะเป็นประหลัดขิกหลวงพ่ออีนะครับนะแต่ว่าผมดู รุ่นนี้ผมไม่แน่ใจว่าออกปีไหนนะแต่ว่า เขาว่าน่าจะเป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะพี่ๆนะออกวัดสัตหีบปู่ทิมปลุกเสกนะครับเป็นประหลัดขิกเอ่อ ออกวัดสัตหีบนะครับนะเนี่ยครับ ดอกนี้จะต่อคำว่าพ่ออีนะครับนะ อีกดอกหนึ่งจะต่อโค้ดหลวงปู่ทิมนะครับนะคือทศศาลานะครับนะ ก็อย่างที่เจ้าของเขาว่าน่าจะออกวัดหลวงพ่ออีนั่นแหละแต่ว่าเป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะนะครับนะก็เรียกเลยว่าเป็น เอ่อ ศักดิ์ศรีหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนะนะครับนะหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับนะนี่ฮะ แต่ผมไม่แน่ไม่ไม่แน่ใจนะไม่ทราบข้อมูลโดยชัดว่า จัดสร้างปีไหนนะครับนะแต่ว่า เบื้องต้นเนี่ยผม คาดคะเนนะเดาเอานะครับนะเพราะว่าไม่มีหลักฐานข้อมูลนะผมไม่มีข้อมูลนะพี่นะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สายตรงนะก็เอาเป็นว่า จากการสันนิษฐานของผมเนี่ยผมว่าน่าจะทันหลวงหลวงปู่ทิมนะเพราะว่าหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับนะ นะครับนี่ฮะ ประหลัดขิกนะครับนะ หลวงพ่ออีนะเขาเรียกว่าหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับนะนี่ นะครับสองดอกเลยนะพี่นะ ดอกหนึ่งก็จะตอกคำว่า พ่ออีนะครับนะอีกดอกหนึ่งเป็นตอกโค้ดศาลานะครับเป็นโค้ดประจำ เรียกว่าโค้ดหลวงปู่ทิมนั่นเลยนะครับนะนะครับนะนี่เอา ประมาณนี้นะพี่นะเอาขออนุญาตผ่านนะครับชิ้นแรกนะครับนะองค์ต่อมาครับเป็น รูปหล่อ หลวงพ่อจงวัดต่างๆนอกนะพี่ๆนะนี่ฮะเนื้อเนื้อเหลืองนะครับนะ เขาเรียกว่าเนื้อทองผสมนะครับนะนี่ ผิวเดิมๆเลยนะองค์นี้ ดูนะพี่ๆนะนี่ฮะ นะครับนี่ ดูฮะนะครับนะ นี่ฮะใต้ฐานจะต่อคำว่าหลวงพ่อจงนะครับนะ นี่ฮะ นี่ฮะ ผิวแบบน้ำทองเดิมๆเลยนะพี่ๆนะ นี่ฮะ เนี่ยประมาณนี้ นะครับ องค์ต่อมานะครับนะหลวง รูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับนะสภาพ สวยๆเลยนะครับนะน้ำทองเดิมๆนะครับนะ อ้าวชอบใจถามถ่ายราคามานะครับประมาณนี้นะครับนะ องค์ต่อมาครับ รูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่ๆนะองค์นี้นะครับนะ องค์นี้ก็จะมีอุดกลิ่งนะแล้วก็ใต้ฐานก็จะต่อคำว่า หลวงหลวงพ่อเผือกนะครับนะ วัดกิ่งแก้วนะครับนะนี่ รูปหล่อนะครับนะเป็นรูปหล่อนะครับนะ นี่ฮะดูฮะ รูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนะ นี่ฮะ นะครับ ใต้ฐานก็จะอุดกลิ่งนะพี่ๆนะ ก็ตอกว่าหลวงพ่อเผือกนะครับนะวัดกิ่งแก้วนะครับนะ กลิ่งดังนะพี่ๆนะกลิ่งวิ่งดีนะครับนะอ่ะโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่ๆนะ พิมพ์นิยมเนื้อหาจัดจ้านนะครับนะ นี่ฮะ พี่ว่าจะ ฝุ่นๆหน่อยนะไม่สวยเท่าไหร่ เอาเป็นว่า เบื้องต้นก็ พิจารณาชมดูให้ชอบก่อนนะครับนะราคาแบ่งปันนะครับนะ นะครับนะนี่ประมาณนี้นะครับนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนะ ต่อมาครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะ นะครับนะอันนี้ ผมคุ้นๆอยู่แต่ว่าผมไม่มีข้อมูลนะไม่ได้หาพอดีว่าถือก็ลงเลยนะครับนะเขาเรียกว่า เหรียญเหรียญบางตัวพระเจ้าอยู่หัวนะครับนะ เนี่ยฮะ ด้านหน้าก็จะเป็น เออเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ารูปหรือเปล่านะครับนะ เออก็รูปเหมือนนะครับนะ เสด็จในกรมหลวงชุมพรนะเป็นเป็นรูปของสมเด็จ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับนะนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะผมว่าน่าจะ เป็นผู้สุขปลุกเสกหรือเปล่านะครับเพราะว่าท่าน กรมหลวงเนี่ยท่านเป็นศิษย์นะครับนะเป็นศิษย์รักนะครับศิษย์ของหลวงปู่สุขนะครับนะนี่ฮะ เอ่อเบื้องต้นผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออัปปาก้าหรือเปล่านะฮะองค์นี้ นะครับนะนี่ฮะ นะครับ เขาเรียกว่าน่าจะเรียกว่าเหรียญบางตัวอะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับนะบางตัวพระเจ้าอยู่หัวนะครับนะอ่ะโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นเข็มเป็นแหนบนะแหนบขออภัยนะพี่นะไม่ใช่เข็มกัดเป็นแหนบหลวงพ่อมุ้ยนะครับนะ เนี่ยหลวงพ่อมุ้ยนะครับนะนี่ แหนบหลวงพ่อมุ้ยนะครับนะ น่าจะเป็นแหนบอัปปาก้านะครับนะ นี่ฮะ นะครับเป็นแหนบหลวงพ่อมุ้ยนะครับนะ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนะ นี่ฮะประมาณนี้นะครับนะ แหนบหลวงพ่อมุ้ยนะครับนะ ต่อมาครับองค์ต่อมานี่เป็นเป็น เป็นพระเนื้อไม้นะแกะไม่แน่ใจเป็นรูปอะไรนะพี่ๆนะใต้ฐานนี่จะเป็นฐานนะครับฐานฟันปลานะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นคล้ายๆ เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าแกะเป็นรูปอะไรนะพี่ๆนะ นี่ฮะดูฮะ ไม้เก่านะพี่นะนี่ ดูครับผมไม่แน่ใจว่าเขาแกะเป็นศิลป์เป็นเอกลักษณ์อะไรนะ เนี่ยคล้ายๆ ผ้านั่งหรือเปล่านะครับนะเออ ก็ประมาณนี้นะครับนะไม่ทราบเกจินะพี่ๆนะ ไม้เก่านะครับนะดูฮะ ไม้มีความเก่านะครับนะนี่ ประมาณนี้เลยนะครับนะ องค์ต่อมาครับ องค์ต่อมาเป็นหลวงพ่อปานนะครับนะ นะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงครุฑนะครับนะ ผงล้นๆเลยนะครับนะองค์นี้ เอ่อหลวงพ่อปานทรงครุฑก็จะมีครุฑเปลือยครุฑทรงเครื่องอะไรประมาณนั้นนะพี่ๆนะ ก็จะมีครุฑเล็กครุฑใหญ่อะไรประมาณนั้นนะพี่นะนี่ ดูครับผงแบบเดิมๆเลย เนี่ยดูครับ ผงจะเลอะๆหน่อยนะพี่นะนี่อยู่ตรงนี้หน่อยนะครับนะ ผงนะครับนะเลอะๆหน่อยนะครับนะแต่ว่าดินเนี่ย ผงแบบเดิมๆล้นๆเลยนะครับนะนี่ เนี่ยดูครับผงเดิมๆเลย ดินหม้อๆเลยนะครับนะองค์นี้ก็คือ สภาพผิวแบบหิ่งๆบ้านๆนี่แหละนะครับนะดูครับผงล้นๆเลย นะครับ นี่ ด้านหลังก็จะมีรอยกระดานรอยปาดนะครับนะ นะประมาณนี้นะครับนะ หลวงพ่อปานพิมพ์ เอ่อเขาเรียกว่าทรง ทรงครุฑนะครับนะเป็นครุฑเนี่ยก็คือสัญลักษณ์ของมหามนาถนั่นเองนะครับนะนะครับข้าราชการอะไรเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับนะชอบนิยมบูชานะครับนะ นะครับนะก็จะได้เลื่อนชั้นอะไรประมาณนั้นนะครับก็ก็เป็นความเชื่อกันนะครับนะ อ่าประมาณนี้นะครับนะอ่าโอเค องค์ต่อมาครับเป็น เอ่อขออภัยนะพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อด้านล่างก่อนเป็นเป็นตะกรุดนะครับนะนี่ ตะกรุดเล็กนะครับนะขออภัยนะครับนะข้ามนะครับนะตะกรุดนะครับนะดูฮะ ตะกรุดไส้แกน ทองเหลืองหรือทองแดงนะครับนะแล้วก็พันเชือกประมาณนี้นะพี่ๆนะเนี่ยเชือกมีความเก่านะครับนะแต่ว่าไม่ทราบเกจินะครับนะ ราคาแบ่งปันเลยเบาๆเลยนะพี่ๆนะชอบใจถามไถ่ราคามานะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะนี่ นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะ นะครับนี่ ดูฮะ ไม่ได้ล้างเลยนะพี่นะได้มาแบบนี้นะครับนะ เบื้องต้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์อะไรนะน่าจะเป็นพิมพ์แข้งตรงหรือเปล่านะครับนะก็จะมีหลายพิมพ์นะพี่นะแข้งตรงเท้ากระดกแข้งติดอะไรประมาณนี้นะพี่ๆนะ อ่าพี่ๆดูพิมพ์เอานะครับนะเพราะว่า ไม่แม่นเรื่องพิมพ์หรอกนะครับนะนี่ เนี่ยดูฮะ เป็นหูปิงนะพี่ๆนะนี่หูปิงนะครับนะเขาเรียกว่าหูปลิงนะครับนะ เนี่ย จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนะ อ่าโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นเอ่อ หลวงปู่บุญนะครับ พิมพ์กลีบบัวนะเนื้อเมฆพัดนะครับกลีบบัวหลังยันนะหลวงปู่บุญวัดบางแก้ว วัดกลางบางแก้วนะครับนะนี่ เนื้อเมฆพัดนะครับนะ นี่ฮะ ก็องค์พระก็ไม่ถึงก็สวยนะพี่นะก็ถือว่าเดิม ประมาณได้เดิมนะแต่ว่าไม่ไม่ค่อนไม่ถึงก็สวยนะ ก็ถือว่าผิวเดิมๆเลยแหละมัน ความเดิมอยู่นะครับแต่ว่าองค์พระไม่แน่ใจนะผมว่าก็ พอประมาณนะไม่ถึงก็สวยไม่ก็ไม่ขี้เหร่นะเท่าไหร่นะก็โอเคนะครับนะก็เอาพุทธคุณแล้วกันนะนะราคาแบ่งปันด้วยนะครับนะ ดูให้ชอบก่อนนะครับถูกใจค่อยทำแต่ราคามานะครับนะ โอเคประมาณนี้ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้พีนี้แล้วเลยนะเป็นเขาเรียกว่า เหรียญขวัญถุงนะน่าจะเป็นพวกเครื่องรางอะไรแบบนี้นะครับนะเพราะว่าเกจิยุคเก่า เอ่อก็มีชอบเอาเหรียญเก่าๆมาปลุกเสกมาเลี่ยมแจกลูกศิษย์ลูกหานะครับ นะครับนะ นี่ครับ เป็นเครื่องรางนะครับนะ นี่ฮะ เป็นขวัญถุงเขาเรียกว่าเหรียญขวัญถุงนะครับนะ นี่ฮะเลี่ยมวินเทจเลี่ยมเดิมๆนะครับนะดูฮะ นี่ครับประมาณนี้นะพี่ๆนะเอาโอเค ชอบใจถามไถ่ราคามานะครับนะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะที่ติดตามรับชมจบนะและที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับนะที่ขาดไม่ได้ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามอุดหนุนนะครับด้วยดีเสมอมาก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับมาวันนี้ก็ขออนุญาตกราบลาไปก่อนเอาไว้โอกาสหน้ามาพบเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับ